สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะนี่นะคะ ในยามเช้าเราเดินมานานะคะวันนั้นพ่อบ้านเฟื่องอะค่ะมาตัด นะคะมาตัดเรามาดูกันนะคะว่าข้าวสูงแค่ไหนแล้วนะคะ นี่วันนี้พ่อบ้านเฟื่องนะคะก็จะมาพ่นปุ๋ยด้วยนะคะให้ปุ๋ยทางใบนะคะเพราะที่นี่แล้งมากเลยนะคะ เอฟ ซี พ่อบ้านเฟื่องก็มาพ่นแต่เช้านะคะ ก็ตักน้ำใน ในสระนี้แหละนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่ามันใกล้ นะคะ อ้าวมา มาจะสตาร์ทให้ สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่มาถึงก็ได้งานเลย นี่นะคะก็ โอ้ยากขึ้นอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี เพราะว่า ฝนไม่ตกนะคะ คือตกมาตรงนั้นก็แหว่งนะคะ แหว่งแล้วมันไม่มีข้าวจะแซมเพราะว่าข้าวมันโตช้า นะคะ เดี๋ยวเฟื่องจะลองไปดูทางโน้นนะคะว่า มันจะถอนได้ไหมถ้าถอนได้ก็จะถอนแล้วมาแซมเอานะคะ โอ้ยทำนาปีนี้ยากมากเลยนะคะ เอฟ ซี พอทำมาก็เจอ ฝนนะคะช่วงหว่านเจอฝน พอ พอหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้งนะคะ นี่นะคะที่ตัดนะคะถ้าไม่ตัดนะเราจะไม่ได้ข้าวเลยนะคะ เอฟ ซี ช่วงนั้นนะคะยังไม่ได้ตัดนี่โอ้บอกเลยนะคะ ข้าวนี้ไม่มีเลยมีแต่ต้นหญ้านะคะพอตัดออกมาแล้วนะคะก็ สวยนะคะพอบ้านเฟื่องก็เดินพ่นนะคะ คือเราจะ อันนี้เราใช้ปุ๋ยแบบ นาโนนะคะ คือถ้าเราใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะปุ๋ยปุ๋ยเคมี นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะหว่านได้เพราะมันไม่มีน้ำอันนี้เราให้ปุ๋ยทางใบนะคะเราให้ปุ๋ยทางใบก็ สามารถให้ได้นะคะก็จะให้ในช่วงเช้านะคะ ช่วงหกโมงเช้าถึงประมาณเก้าโมงเช้านะคะ จริงๆก็ให้ได้ตั้งแต่ตอนตีสี่ตีห้านั่นแหละนะคะเนาะแต่ว่าเราก็ให้ช่วงนี้เพราะว่าว่างนะคะ ก็ตื่นมาประมาณตีห้านะคะเพื่อนก็จะตื่นตีห้าแล้วก็ลุกหุงข้าวใส่บาตร นะคะให้แฟนอธิษฐานเสร็จนะคะพอบ้านอธิษฐานเสร็จก็มานะคะ วันนี้ ก็ได้ทำบุญค่ะเราก็ได้ทำบุญในทุกๆวันนะคะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาบุญมาฝากต้นข้าวก่อน นี่นะคะ พระแม่โพธิ์ศพเอาบุญมาฝากนะคะอนุโมทนาบุญนะสาธุ ขอให้ได้ผลผลิตเกินควรเกินคาดนะ ขอให้ได้ข้าวเปลือกเยอะๆนะคะ นี่ด้วยอานิสงส์แห่งบุญด้วยนะคะเฟื่องเชื่ออย่างนั้นนะคะ เชื่อในเรื่องอานิสงส์แห่งบุญนะคะ เนาะเราก็ทำบุญไปด้วย นะคะอย่างเฟื่องเองนะคะก็ เวลาทำนาเสร็จนะคะก็จะสีข้าวไปถวายพระนะคะ พอได้ข้าวเปลือกมาเราก็จะสีข้าวไปถวายพระนะคะแล้วก็แจก คนในหมู่บ้านบ้างนะคะก็ให้เขาได้ทานข้าวใหม่กันนะคะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังเดินพ่นนะคะพ่นปุ๋ย นะคะ น้องหมา เนี่ยเจ้าของก็จูงเดินนะคะ เอฟ ซี เนาะ น่ารักจังเลยนะคะออกกำลังกายนะคะเนาะออกกำลังกายนะคะ นี่นะคะวัวก็มาไกลเหลือเกินนะคะ นี่เขามาเล็มหญ้านะคะเล็มหญ้า บนอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ บน บนคะนานะคะบนคะนานะคะ ทำนาปีนี้แบบ คือที่อื่นเขาก็มีน้ำกันนะคะ เอฟ ซี มีแต่แถวบ้านเฟื่องนะคะแล้งนะคะ บางที่ก็แล้งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะทางฝั่งนู้นนะคะว่า ต้นข้าวอ่ะมันสูงแค่ไหนนะคะ เอฟ ซี ต้นข้าวสูงแค่ไหน ถ้าสูงพอนั้นปุ๊บก็เสาร์อาทิตย์ก็จะชวนแฟนนะคะมาซ่อมมาซ่อมข้าวนะคะ เนี่ยนาข้างๆเฟื่องอ่ะเขาก็ทำไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี พอช่วงหวานมานะคะพอช่วงหวานแล้วเจอฝนพอเจอฝนปั๊บนะคะ ก็ข้าวไม่งอกนะคะพอข้าวไม่งอกปุ๊บ นะคะก็ ไม่มีข้าวนะคะเขาก็เลยเอาวัวมาผูกนะคะ เนี่ยถ้าฝนตกลงมาถ้ามีน้ำจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี แต่ช่วงนี้ก็คือบางมากเลยอ่ะ นาข้างๆนี่เขาก็สวยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาแล้วทางรถไฟนะคะ น้ำมันก็จะมาขังนะคะพอน้ำมาขังปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำให้ต้นข้าวเขาก็สวยนะคะแต่ตอนนี้หญ้าเริ่มเต็มเหมือนกันนะคะ นี่ โอ้รถไฟมาแล้ว เอฟ ซี มาทีไรเจอรถไฟทุกทีเลยนะคะ นี่รถไฟนะคะ เอฟ ซี รถไฟค่ะ อ่า นี่มาดูนะคะก็พ่อบ้านเฟืองก็พ่นอยู่นะคะ ต้นข้าวก็ คือจริงๆพองอกพอเขาแตกยอดขึ้นมาแล้วจะสวยมากนะคะไม่มีหญ้าเลยนะคะแต่ถ้าเกิดวันแล้งไปจากนี้อีกหญ้าขึ้นมาอีกค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ แล้วตรงนี้เราไม่ได้ตัดนะคะ พอเราไม่ได้ตัดปุ๊บนะคะ มันเลย ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ เอฟ ซี มีแต่หญ้าเลยหญ้าแทรกขึ้นมานะคะมันก็จะต่างกันนี่คือฝั่งที่ตัดนะคะนี่ฝั่งที่ไม่ได้ตัดนะคะตอนนั้นว่าจะเอาตรงนี้เป็นต้นกล้าที่จะเอาไปแซมนะคะแต่มันไม่มีน้ำนะคะ เอฟ ซี มันก็เลยแบบไม่ได้กล้าเลยนะคะ นี่ก็เขาผูกวัวนะคะ เพราะว่าเกิดจากการที่ หว่านแล้วฝนตกมาหนักเขาหว่านพร้อมเฟื่องนะคะ เอฟ ซี แต่ฝนตกมาหนักปุ๊บ เออโชคดีนะคะที่ของเฟื่องอะงอกนะคะแต่ของพี่เขาอะมันไม่งอกนะคะเขาก็เลยผูกให้วัวแบบกินไปเลย ให้วัวกินหญ้ากินข้าวไปเลยนะคะก็ไม่ได้ข้าว ปีนี้ก็นี่แหละค่ะเอลนีโญนะคะก็เริ่มส่งผลแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ปีหน้าจะแล้งกว่านี้นะคะ ปีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้เมล็ดข้าวหรือเปล่าถ้าฝนทิ้งช่วงอีกก็หญ้าก็ขึ้นเต็มอีกละค่ะ ทีนี้ก็คงตัดไม่ได้แล้วเพราะมันมันเลยแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ปล่อย ปล่อยตาม ตามธรรมชาติไปเลยนะคะ อ่ะพอบ้านเฟืองก็ หมดแล้วนะคะปุ๋ยหมด ไม่รู้ว่า พ่นพ่นแบบทั่วหรือยังนะคะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าพ่นทั่วหรือยังนะคะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเลยนะคะ นี่วันนี้น่าจะร้อนอีกนะคะ เอฟ ซี ถ้าร้อนนะคะถ้า ถ้าแดดมามากๆนะคะ ดินมันก็จะแห้งเร็วนะคะดินก็จะแห้งเร็ว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เพราะบ้านเพื่อนก็ กำลัง ผสมปุ๋ยนะคะ ใช้ปุ๋ยทางใบเราใช้ปุ๋ยทางเราใช้ปุ๋ยเม็ดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะคะ ตักน้ำในนี้แหละค่ะ ถ้าน้ำสระมันยิ่งทำให้มีจุลินทรีย์มากยิ่งขึ้นนะคะ เอฟ ซี พ่ออันอันตรงที่ไม่ได้ตัดนะมันไม่ได้มันไม่สวยเลยเนาะพ่อจะตัดไหม ไม่ตัดเหรอ นี่นะคะเราก็ไม่ตัดแล้วนะคะ อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ